เอาครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องบ่ต้องเปิดสากโดนครับวันนี้ค่ำแล้วครับผม เวลาตอนนี้ก็สี่โมงแลงครับหากินซ้ำแลงครับพี่น้องมาลุ้นมาชมกันครับว่าสิมาหรือบ่มานะครับเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับเนาะขออยู่ดีมีแห่งสุขทุกคนไปครับพี่น้องเม็ดแรกแหกมันครับไปครับผม ว่าจะเป็นได้ไหนครับ ไม้นี่ก็จะเป็นคลองน้อยๆครับนี่ระยะก็สิประมาณจัก หกเจ็ดเมตรหรือว่าสิบเมตรนะครับความกว้างของคลอง เอาครับมาลุ้นมาชมกันครับ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้ที่ โบทันเคยมาตกครับผม จะสิเป็นยังไงนะครับเนาะ เอามาบ่มากับบ่รู้แล้วครับผมมัน แต่มาแล้วก็ต้องลองต้องลุ้นครับผม ว่าสิมีโตบ่ ผมมาผิดคิวครับพี่น้องปรากฏครับโอ้ยมันครับสายน้ำเล็กๆครับปรากฏครับปรากฏ เอ้าเอาครับมันหมานครับผมแต้มแรกมาแล้วครับหากินซ้ำแรงครับพี่น้องเอาครับเดี๋ยวเอาแต้มมาโตครับ อืมปลายังครับ ปลาอะไรครับโอ้โหสนั่นเลยครับ โอ้ปากกาครับ <laughs> มาครับ แต้มสองครับแต้มสองนี่ครับผม เอาครับมันมานะครับ โอ้ใส่งามครับปากกาก็ได้โอเคครับแบบนี้ โอ้ดีการครับ ไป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  ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม เบ็ดอาจจะใหญ่ครับ สำหรับแม่น้ำอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวจัง อาจบนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเบ็ดหน่อยลงครับ ศูนย์จุดสาม เป็นจังสันครับผมปลาหน่อย เรียกปลาข้าวหน้าปลาอัน ใส่ล่างๆนะครับ ศูนย์จุดสาม นี่พอดีครับ แต่ว่าจะได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันสิค่ำนะครับกสิเลนไปสามคำครับผม ครับ <laughs> เปิดกล้องบ่ทันครับผม บ่รู้ว่าปลาหยังขึ้นแลนครับโอ้เอาแล้วครับปลาหนังครับโอ้ เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมโอ้จักยุงจังไหนครับ มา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  โอ้ยวันนี้มีแต่ปลาหนังครับโอ้ เมืองครับพี่น้อง ขะแยงโคครับปกติแล้วตรงอยู่น้ำอูนครับนี่ เบยครับ สามตัวแล้วแรงครับแบบนี้ สุดยอดครับสุดยอด โอ้โหสิเราเอาใส่เดือนมานำครับในการได้นี่ บ่ได้เอาใส่เดือนมานำครับ เอา ไม่เป็นไรครับ เอา เอาใส่เดือนมาจะว่ากินดีนะครับเนาะ ปลาสะเยงโค โอ้เพราะว่าน้ำมันถ่วมนะครับบาง หาหกปีขึ้นหลังนะครับ มันจะขึ้นมาข่างจีปลาครับผมเพราะว่ามันบ่แห้งครับน้องนี่ ได้การครับได้การ เอาเอาไหมครับ เห็นช็อตวัดเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อีกแล้วครับเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ไม่รู้ว่าเปิดท่านป่ะครับเมื่อกี้นี่ ปลายังครับโอ้ แรงมากเลยครับ โอ้ แจ๋วครับแจ๋วโอ้อย่างนี้ชอบครับอย่างนี้ชอบโอ้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้ยมีแต่อันนี้ครับ แหมพระเจ้าจอร์จครับผม วันนี้เล่นหนังล้วนๆครับผม โอ้ ไม่รู้ว่าเปิดกล้องติดทันไหมครับเมื่อกี้นี่ โอ้แจ๋วครับแจ๋วแจ๋ว สุดยอดครับสุดยอดโอ้โห แม่ โอ้ ยอดแล้ว เอาเอาไหมครับ เอาไหมครับเอาไหมโอ้ขยงโคขยงโค ปลาขยงโคครับหรือว่าปลาคันทึ่งครับผม นี่ก็เจอแต่ปลานังครับสามแต้มนะครับผม โอ้ใส่เดือนมาจะว่าได้การครับมัน แต่ว่าบ่ได้เอามาครับเพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิ มื้อนี้ก็จะขอจักหาแต้มจะบ่ได้บ่ครับปลานังเลย บ่ขอหลายนะครับขอหาแต้มพอครับผมเหลือสองแต้มครับผม ก็ซ้ำคำครับ โคตรกินเลยครับผมโอ้มันใส่ง่ายดีครับผม ปิ่งโอ้ยสุดยอดนะครับผมปิ่งก็ได้คักครับปลาเนี่ย วึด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  โอ้ บ่โดดอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยบ่รู้ว่าเป็นยังไงครับ เอาไหมครับเอาไหมมันกินเนี่ยไหนวะ เป็นตะโดนขนาดครับเมื่อกี้แต่บ่โดน เอาไหมครับดอกนี้แหละดอกนี้แหละดอกนี้แหละ ตึงอู้ บ่โดนครับปลาอีหยังโอ้ยคือไรงามปานนี้ยังบ่โดนอยู่ เบ้ย เอาเอาไหม ไหลสวยแต่ไม่โดนครับ ครับมันดูปลาอะไรครับ หลุดครับโอ้ย ชิหายขึ้นก็ไม่ขึ้น โอ้ย แล้วกัน โอ้ยหลุดนะครับแมว อืมปลาเข้าตอนค่ำครับ ลีลาหลายครับ <laughs> ขันจนเปิดกล่องครับพี่น้องโอ้ยเอาขึ้นมาแล้วก็คง แล้วไป ก็ย้อนว่าอยากให้มึง จังหวะจังว่างนี่ละมีแต่ผาดกับผาดเออ โอ้บ่แน่ใจครับไป ดิ่งนิ่งๆ อีกแล้วครับไม่มีจังหวะครับ ไม่ได้เปิดหรอกครับโอ้โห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  ไม่ยอมขึ้นครับต้องใช้จะเป็นปากกาใหญ่นะครับหรือว่าอะไรอู้กำมังครับ <laughs> กำมังใหญ่ครับ อืม อืม โอ้ย แสดงว่าโตที่รุดไปก็จะเป็นปลาสกางเลยนะครับ โอ้มันบ่ได้ใส่หน่อยครับผมนี่ครับผมใส่ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับรุดไปก็ได้ ไม่ เอาเอาโอเคครับ ไม่มีช็อตวัดแต่มีตัวครับผม จังหวะบ่ได้นะครับ โอ้ย เอาไหมครับเอาไหม ตอนเปิดไว้มันกระบกินครับผมกล้อง ปึ้ง กระบกล้าเปิดไว้พร้อมครับเพราะว่าเบ็ดโอ้ยแบตบ่หลายครับโอ้ยคือเรียนยังไงแท้บัด เฮ้ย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 มาหน่อยไหม อะไรครับ โอ้กำลังครับ ใช้งานอีกแล้วครับ วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลย มาครับอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อเอาเด้อมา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 โอ้โหโอ้โห ไม่นึกเลยนะครับว่าจะมีไซส์ใหญ่แบบนี้ครับกำมังครับ แค่ร่องเล็กๆครับผมไม่ พลอยเมียป่าครับ บู๊ยพลอยเมียป่าพี่น้องมึงดู เอ้ย เอาครับมันมาครับ โอ้ใส่งามครับใส่สวยเลยสวยเอาไหมครับ บ่คิดได้ครับว่ามันจะขึ้นมาฮอดพี่ครับป่า คือว่าครับยามมันว่างไข่นะครับแล้วมันก็จิเลาะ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 ขึ้นมาหาไข่นะครับผม หรือว่าแนวใดนะ นี่หยัง ถอนโอ้ ถอนเบาๆครับถอนเบาๆ อืม อ๋อ แจ๋วครับ บ่ยอมขึ้นครับผม โอ้ย งามๆนะครับ เต็มเต็ม บ่ยอมขึ้นครับตัวน้อยๆเบ็ดหน่อยนะครับกระบอกกล้าคุ้มแห้งครับผม ศูนย์จุดสาม ลงครับผมเปลี่ยนเบ็ดลง นี่เราก็ใกล้สิค่ำแล้ว แล้ว เอาอีกแล้ว ยกเลยท่านี่ หัวใหญ่ครับก็ถือว่าโอเคครับ ในพวกมึงครับปะเนี่ย อีกจักแป๊บก็เก็บของกลับครับ รถบ่มีไฟครับผม <laughs> รถบ่มีไฟรถบ่มีไฟ ปลามันกินค่ำซะแล้วครับ ไป เล่นระยะสามหก เกือบสุดโค้งครับผม ขนาดสามหก จังใดจังใด จังใด <laughs> จังใด อ่า ขอยกเลยแล้วกันครับ ขอยกเลยแล้วกันครับขอยกเลยแล้วกัน อียะ งามครับงามงามนี่ครับใส่งามอยู่ครับผม เอ้ยกิน เป็นยึกยึกยักยัก คล้ายๆว่ามันกินระแวงครับ ลงสองจังหวะ เหมือนจะมีอะไร อิหยัง อืมอืม ปลาอหยัง กำมังอีกแล้วครับ อืม มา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  อือหือ โอ้มีแต่แม่ไข่ๆครับผมปลานี่ไข่อยู่ครับพูดเนาะ เต็มมืออีหลี่ครับเอ้ย ยังไข่อยู่ครับปลานี่ไข่อยู่ ฝนต้องมาอีกแน่ครับ ฝนต้องมาอีกแน่ๆเอ้ยมึงไข่เอ้ยเจ้าเจ้า มึงครับไข่ เป่งเอ็งเล่งครับผม เนี่ย โอ้ยไข่ <laughs> สุดยอดครับผม ไข่ไข่ไข่ยังไข่อยู่เลย แล้วจ้อยครับ อืม มา มามาไม่ต้องตักแล้วโอ้โหไม่ตักไม่ได้แล้วโอ้โหไม่ตักไม่ได้แล้ว ไม่ตักไม่ได้ครับไม่ตักไม่ได้ เอ้ย เอ้ย อืม อืม ไม่ตักกับไม่ได้ครับ อืม ตัวผู้ครับตัวผู้ ขออีกเม็ดหนึ่งครับขออีกเม็ดหนึ่ง เม็ดสุดท้ายครับ วันนี้ไม่ได้ออกล่าปลาดุกครับวันนี้ <laughs> เปลี่ยนปลากินครับหากินปลาขาวครับผม อื้อหือ ถอนอืม ตัวสุดท้ายมา มาอัดอย่างเดียวครับอัดอย่างเดียว อืมแข่งข้ามปัดแห้งกินก็เข้าว่านี่ที เอาครับผม เรียบร้อยครับกลับบ้านครับ ถือว่าหมานครับวันนี้ <coughs> ถือว่าหมานครับถือว่าหมาน ใส่ได้ใส่ได้อยู่ ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน ครับผม ดูผลงานกลับบ้านครับ มื้อนี้เวลามาสี่โมงครับพี่น้อง โอ้ตกน้ำไปแล้วโทรศัพท์ โอ้ โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยครับพี่น้อง โอ้ สวยๆครับมีแต่แม่ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ เปิดเอาครับผม มันมันครับ คลิปนี้กับพ่อสำนีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับไปหมักไปซอกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อครับเด้อ